อดีตซุปตาร์จบสิ้นเส้นทางบันเทิง ถูกจำคุก 13 ปีเนรเทศออกจากประเทศจีน เป็นเวลากว่า 2 ปีแล้วค่ะ ที่อดีตซุปตาร์ดังแดนมังกร อย่างคริสวู ถูกจับกุมในคดีล่วงละเมิดทางเพศ และล่าสุดวันที่ 24 พฤศจิกายน ศาลอุทธรณ์ประกาศผลแล้วให้เป็นไปตามคำสั่งของศาลชั้นต้น คือจำคุกรวม 13 ปี และเนรเทศออกจากประเทศจีนโดยเพจข่าวสารบันเทิงจีนรายงานว่า ศาลอุทธรณ์ได้ประกาศต่อสาธารณะเกี่ยวกับคำพิพากษาในคดีอุทธรณ์ของอู่อี้ฝานในข้อหาข่มขืนและรวมตัวกันมั่วสุมอนาจารโดยพิพากษาให้ปฏิเสธคำอุทธรณ์และยื่นตามคำตัดสินของศาลชั้นต้นที่คำพิพากษาจำคุกอู่อี้ฝานเป็นเวลา 11 ปี 6 เดือนในข้อหาข่มขืนและถูกเนรเทศออกจากประเทศจีนและจำคุกอีก 1 ปี 10 เดือนในข้อหามั่วสุมอนาจารรวมโทษต้องจำคุก 13 ปีแล้วจึงส่งตัวออกนอกประเทศหลังจากประกาศคำตัดสินของศาลชั้นต้นอู่อี้ฝานก็ได้ยื่นอุทธรณ์ซึ่งศาลยืนยันตามคำพิพากษาเดิมหลังจากการพิจารณาคดีแล้วว่าคริสวูละเมิดเจตจำนงของผู้หญิงเหล่านั้นและใช้ประโยชน์จากความมึนเมาของเหยื่อหลายรายเพื่อมีเพศสัมพันธ์พฤติกรรมของเขาถือว่ามีความผิดฐานข่มขืนและเขาก็ได้รวบรวมคนกลุ่มหนึ่งไปทำกิจกรรมลามกอนาจารพฤติกรรมของเขาเข้าข่ายรวมตัวคนเพื่อการมั่วสุมอนาจารความผิดควรได้รับโทษตามกฎหมาย